ยกที่สองครับ บัวเขียว ปอเปาอินกับรักสยามสอบุญมีฤทธิ์ อ้าวสวนโอ้ยมาสวนกันเลยครับ ยกที่สอง อ้าวตั้งศอกมาเลยอ้าบัวเขียว อือหือ นะกะสับให้คางหลุดเลยครับนี่ อ่า โอ้ยหล่นเลยครับ ยกสองครับบัวเขียว ส่งรักสยามสอบุญมีฤทธิ์ลงไปนับครับมายังลุกขึ้นมาได้ จะเผด็จศึกได้ไหมครับบัวเขียว บัวเขียวเข้ามาครับ อ้าวต่อยอีก ออก มาปลายยกสองครับ หมดยกที่สอง